สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับฮักแพง channel อีกแล้วนะคะ วันนี้เราพามาชมนะคะ ลูกมัลเบอรี่ค่ะ มัลเบอรี่นะคะกำลังสุกเลยค่ะ เต็มต้นเลยนะคะ หวานมากเลยค่ะ ลูกสุกนะคะ ถ้าสุกมันจะออกเป็นสีดำๆนะคะ สีม่วงๆค่ะ หวานอมเปรี้ยวนะคะ เอามาปั่นทำเป็นน้ำลูก ลูกหม่อนก็ได้นะคะ ปั่นเป็นน้ำสมุนไพรมัลเบอรี่นะคะ น่าทานไหมคะ มีแต่ลูกใหญ่ๆเลยค่ะ เดี๋ยววันหลังนะคะ เราจะพามาเด็ดใบนะคะ เขาจะได้ออกลูกเยอะๆนะคะ ไว้ให้ทานกันเลย น่าทานไหมคะ มีแต่ลูกใหญ่ๆเลยค่ะ เห็นไหมคะ กำลังจะสุกเลยค่ะ สี ออกม่วงๆนะคะ แดงๆ น่ากินมากเลยค่ะ จะทานกับโยเกิร์ตก็ได้นะคะเพื่อนๆ เป็นยาระบายอย่างดีเลยนะคะ เอาลงใส่กับโยเกิร์ตนะคะ แล้วเราก็ตักทานได้เลยค่ะ อร่อยมากๆเลยค่ะ ถ้าชอบก็กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะ กดกระดิ่งให้ด้วยค่ะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะคะ เห็นไหมคะ ดกมากเลยค่ะ เด็ดใบมันออกนะคะ ลูกเขาจะได้โตๆค่ะ ใบมันเราก็เอาไปทำใบชาก็ได้นะคะ เอาไปตากแห้งทำต้มทำเป็นชาใบหม่อนนะคะ เอาไว้ทานนะคะ อย่าลืมนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ คลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนค่ะ ไปรับชมต่อเลยนะคะ สวัสดีค่ะ
ใจประสงค์ห่างกลางบ้านก็ว่าตรงพ้องใจพ้องปิวหายที่สาวปอความหักที่เคยได้ จะงอบินไปคือนกเจ้า นก เจ้าบินเตยเถิดนี้หากเขานี่อยู่คอยละกำฟ้า ที่ข้างอฟ้าบาไป บ่ควรคู่รถนา ใจจะ